อีกหนึ่งพื้นที่ค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานีเขากำลังจะมีประเพณีตรุษจีนปัตตานี Family Valentine Day on Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ ด้วย รายละเอียดของการจัดในครั้งนี้จะเป็นมาพือค่ะ จะได้พูดคุยกับท่านนิอนุวาสุไลมานนายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับปีรับขับข้าวเลยด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพแล้วก็คุณดาราและสมโอครับ
ค่ะท่านนายกขาที่มาของการจัดงานตรุษจีนภายใต้แนวคิดวันแห่งความรักของครอบครัวปีนี้เป็นยังไงคะ
ค่ะ
ฮะต้องเท้าความนิดนึงนะฮะเพราะว่างานที่เราจัดมาเนี่ย
ค่ะ
ช่วงช่วงวันที่สิบสี่เนี่ยก็หลังจากตรุษจีนสี่วันเขาเรียกคิวสี่ตรงนี้นะฮะคิวสี่
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเราจัดเนี่ยที่ตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาเนี่ยตั้งแต่ หลายๆปีมาแล้วนะฮะแต่ว่าที่เราจัดงาน ตรุษจีนเนี่ยมันเป็นการเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษาของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งเราก็จัดหลังจากวันตรุษจีนสี่วัน นะครับสี่วัน เพราะฉะนั้นเที่ยวนี้ครั้งนี้ปีนี้เนี่ยหลังจากจัดหลังจากตรุษจีนสี่วันเนี่ยตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นวันแห่งความรักนะฮะเป็นวาเลนไทน์เราเลยกำหนดแนวคิดในเรื่องของการจัดงานแห่งความรักเป็นของครอบครัวก็ Family Valentine
ค่ะ
Family Valentine Day on Chinese นะครับ
ค่ะ
New Year สองพันยี่สิบสี่
อื
อืม
อันนี้
ม
ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าสร้างสร้างความรัก ด้วยกันของครอบครัวของคนคนไทยเชื้อสายจีนในจังหวัดปัตตานีและคนทั้งศาสนิกอื่นด้วยนะครับวันแห่ง
ค่ะ
ค่ะ
ความรักครับ
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
นายกขาทีนี้ภายในงานนะคะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจหรือว่าเป็นไฮไลท์บ้างคะ
เอ่อในงานเนี่ยนะครับงานที่น่าสนใจนะฮะเราประกวดเราประกวดหนูน้อยตรุษจีนนะฮะ
ค่ะ
China Boy China Girl ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้คนสมัครแล้วประมาณหกสิบกว่ากว่าคนแล้วนะครับ
โอ
โอ
หกสิบกว่าท่าน้แล้ว
้
นะครับฮะแล้วเอ่อมิสไชน่าปัตตานี
ค่ะ
รางวัลเราก็พอสมควรนะครับสำหรับเด็กเนี่ยสำหรับเด็กลูกหลานก็คือระดับอนุบาลก็รางวัลก็สองหมื่นกว่าบาท นะฮะ ส่วนส่วนมิสไชน่าเนี่ยประมาณสามหมื่น การแสดงเป็นการแสดงของลูกหลานชาวไทยเชื้อสายจีนอันนี้อันนี้ชัดเจนนะครับเพราะว่าในกิจกรรมเนี่ยเป็นการแสดงของคนไทยเชื้อสายจีนและอยากจะนำเรียนเลยนะครับว่าคนจีนเชื้อสายจีนนะฮะในปัตตานีเนี่ยมีทั้งหมดแปดสมาคมหนึ่งชมรมนะครับ
ค่ะ อืม อืม
ค่ะ
อืม
กับ กลุ่มงานทีมสบายใจเท่ากับสิบองค์กรนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งประสานความร่วมมือและมีการประชุมกันบอกว่าจะจัดในหน้าถนนสายบุรีในปีนี้เพราะฉะนั้นกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยทุกสมาคมชมรมเนี่ยส่งผู้เข้าประกวดมากมายเลย
อื
และในงานนี้นะท่านแขกผู้มีเกียรติถ้ามาในเที่ยวในงานนี้นะครับเราจะแจก
ม
ส้มมงคล
ค่ะ
แจกคู่นะฮะอ่าเป็นคู่นะฮะเพราะคนจีนเนี่ยถือว่าเป็นส้มเป็นผลไม้แห่งมงคลอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
และในงานเนี่ยในงานในบริเวณงานก็จะมีจุดเช็คอินเป็นบรรยากาศแบบสบายๆตามประเพณีวัฒนธรรมของตรุษจีนนะครับของคนจีน
อื ม
แบบ Family Valentine Day on Chinese New Year ตามคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ก็สรุปก็คือเป็นวันแห่งความรักของครอบครัวนะฮะในเทศกาล
ค่ะ
ค่ะ
ตรุษจีน
ค่ะ
นะครับมีการจุดพลุแสงสีนะฮะมีหลายอย่างครับผมคิดว่ามาดูดีกว่าเพราะปี
ค่ะ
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 นี้รู้สึกคึกคักกว่าปกติครับ
ค่ะอย่างที่ท่านนายกบอกเมื่อสักครู่ว่าจะมีการประกวด
อืม
Miss China ปัตตานี รวมถึง China Boy China Girl ทีนี้อย่างคุณสมบัติของผู้ที่จะเข้าร่วมสมัครอย่างเช่น ถ้าเป็นคนในพื้นที่หรือว่าคนนอกพื้นที่จะสามารถเข้าร่วมในกิจกรรม แล้วก็สมัครเข้าร่วมประกวดได้ไหมคะ
อ่าได้ครับได้ครับตรงนี้นะครับเพราะมิสไชน่าเนี่ยเป็นก็ต้องเป็นเป็นผู้หญิงฮะมิสมิสก็คือผู้หญิงอยู่แล้วนะฮะมิสไชน่า
อืม ค่ะ
อายุตั้งแต่สิบห้าถึงยี่สิบห้าปีสถานภาพต้องโสดนะครับ
อายะ
อ่าไม่
อืม
<chuckles>
ไม่จำกัดว่าจะเป็นคนในพื้นที่
ค่ะ
ค่ะ
หนูน้อยตรุษจีน China China boy China girl ก็อยู่ในอายุระหว่างสามปีถึงหกปี
ค่ะ
แต่จะต้องเรียนอยู่ระดับชั้นอนุบาลนะครับ
อ
อืม
ไม่จำกัดว่าเป็นคนในพื้นที่หรือนอกพื้นที่นะครับตรงนี้
ืม ค่ะ
อืม
อ่าครับมาได้เลยครับ
ได้หมด แต่ถ้าเป็นมิสไชน่า
แต่นี่ช่องทางการสมัครเนี่ยก็มาสมัครที่
ค่ะ
งานส่งเสริมประเพณีศิลปวัฒนธรรมกองศึกษาของเทศบาลเมืองปัตตานีนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับทำมาได้เลยนะครับในเวลาราชการครับ
ตอนนี้ยังสมัครได้อยู่ใช่ไหมคะ?
ค่ะ
วันนี้วันสุดท้ายเหลือสิบ
อ
วันนี้วันสุด
สามเนี่ย
า
ท้าย เบอร์โทรศัพท์อยู่บนหน้าจอแล้วนะคะ
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะสมัคร
ครับ
อืม
ดีหรือไม่สมัครดีหรือจะให้บุตรหลานเข้าร่วมสมัครดีหรือไม่เบอร์โทรศัพท์อยู่บนหน้าจอขึ้นไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ช่วงของวันเวลาแล้วก็สถานที่ในการจัดงานอยากให้ท่านนายกได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าเราจะจัดขึ้นวันไหนสถานที่จัดงานมีที่ไหนช่วงเวลาตั้งแต่กี่โมงคะ
ครับ สถานที่ที่จัดเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นลานวัฒนธรรมถนนสายบุรีถ้าเป็นที่รู้จักก็คือข้าง
ค่ะ
เบญจมาศนะครับ
ค่ะ
ที่ศาลศาลหลักเมืองตรงนี้นะครับเราจะเริ่มจัดงานวันเวลาสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะก็คือห้าโมงเย็นนะครับพิธีเปิดเป็นทางการก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับโดย
ค่ะ
ค่ะ
หลักการทุ่มหนึ่งอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานเนี่ยเราผสมผสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยเป็นวันพุธที่สิบสี่นะครับเริ่มงานเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ พิธีเปิดเป็นเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์
ค่ะ
เสร็จงานประมาณสี่ทุ่มนะครับอ่าสี่ทุ่มแต่เสร็จงานสี่ทุ่มเนี่ยโดยบรรยากาศของคนปัตตานีโดยโดยเนื้อแท้จริงๆนะวันนี้
อืม
ค่ะ
เที่ยงคืนตีหนึ่งก็ยังมีคนมากมายหลากหลาย
ค่ะ
เดินชมไฟเดิน เอ่อเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเดินแบบมีความสุขอะนะฮะมาเป็นครอบครัวมาอะไรเนี่ยนะครับยังอยู่กันดึกๆกันดื่นเลยครับเพราะปัตตานีวันนี้ไฟสว่างครับ
ค่ะ ค่
ครับ
คึกคักนะคะ
ะ ทีนี้กับการจัดงานในครั้งนี้อะค่ะท่านนายก เรามุ่งหวังคาดหวังยังไงบ้างคะ ท่ามกลางสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมในพื้นที่ของจังหวัดปัตตานีอะค่ะ
อันนี้ผมขอตอบในฐานะที่ผมเป็นนายกและเป็นมุสลิมนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ผมในฐานะผู้บริหารและผู้นำจะต้องให้ความเสมอภาคความยุติธรรมและความเป็นธรรม
อืม
ทุกวัฒนธรรมอันนี้สำคัญมาก ความยุติธรรมมันทำให้บ้านเมืองสงบสุขได้เพราะนั้นในการจัดกิจกรรมนี้เป็นความหลากหลายผมสนับสนุนส่งเสริมแต่พิธีกรรมเนี่ยผมจะให้รองนายกซึ่งเป็นคนจีนและคนไทยพุทธเป็นคนดำเนินการ
อืม
ความหลากหลายของทางวัฒนธรรมเนี่ย มันแตกต่างก็จริงนะแต่ไม่มีการแตกแยก
ค่ะ
เป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรมตอนนี้ผมพูดถึงขนาดว่าปัตตานีเนี่ยเป็นสหวัฒนธรรมเพราะไม่ใช่เฉพาะไทยจีนและอิสลามจะมีหลายศาสนิกที่เข้ามาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
อ่าเพราะประชากรจะเพิ่มขึ้นนะฮะในหลากหลายในเรื่องของความคิดความเชื่อ ทั้งหมดนี้การทำงานเนี่ยเป็นการชนน้อมนำศรัทธาในเรื่องของการจัดเทศกาลต่างๆที่เป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าและผมเชื่อมั่นนะครับว่าการจัดงานตรุษจีนเนี่ยนะเป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ดีของคนไทยชาวเชื้อสายจีน
อืม
และเป็นการสร้างบรรยากาศความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่ที่ดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ
เป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันผู้ประกอบการร้านค้าการท่องเที่ยวการซื้อขายเศรษฐกิจมันจะได้หมุนเวียนนะฮะและที่สำคัญก็คือเกิดความเชื่อมั่นและออกมามีส่วนร่วมความมีส่วนร่วมเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าเพราะว่าก็ตามที่ทราบว่าปัตตานีเนี่ยเป็นอะไรที่บุคคลภายนอกคนนอกถิ่นเนี่ยกลัวถ้าหากว่ามาเนี่ยเราจะเห็นนะความหลากหลายวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นความสุขนะฮะความสุขเล็กๆของเมืองเล็กๆอย่างปัตตานีบ้านเรานะครับครับอยากจะเชิญชวนครับทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ท่านนายกบอกเมื่อสักครู่ว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นเหมือนวันแห่งความรักของครอบครัว
ครับ
อืม
ท่านนายกมองว่ามันจะเป็นการเปิดเมืองเปิดบ้านปัตตานีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งนอกพื้นที่หรือว่าในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
โอ้ตอนนี้นะฮะ คนต่างถิ่น ได้ติดต่อทางเทศบาลมาหลายคณะว่ามาแล้วจะพักที่ไหนอย่างไรดีและมีอะไรบ้างก็มีหลายชุดผมก็ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลบางกลุ่มบางคณะนั่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และส่วนคนปัตตานีเราอ่ะที่อยู่ต่างจังหวัดมานานตอนนี้ก็เขาเรียกกลับมาบ้านนะฮะมาตรุษจีนเพราะเตรียมเกี่ยวเรื่องของของงานตรุษจีนของปัตตานีไม่ใช่เรื่องไม่ไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดานะ
ค่ะ
ค่ะ
มันเป็นที่รู้จักกันทั่วนะฮะ
อืม
คนมาเลสิงคโปร์ก็มาเยอะฮะช่วงนี้เราจะเห็นเลยนะครับเต็มเลยครับในพื้นที่ที่พักโรงแรมก็เต็มหมดคนที่จะมาเนี่ยก็ขอให้จองล่วงหน้าเลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมถือว่าเป็นกิจกรรมซอฟต์พาวเวอร์ระดับท้องถิ่นนะครับ ถ้าคำว่าซอฟต์พาวเวอร์จริงๆโดยหลักการก็หมายถึงระดับประเทศใจ
อืม ค่ะ
แต่ผมจะย่อส่วนก็คือระดับท้องถิ่นเล็กๆของเราเนี่ย
อืม ค่ะ
มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจสร้างความเชื่อมั่น ฟื้นฟูส่งเสริมทั้งหมดในตรงนี้ ในพื้นที่มันเป็นการเปิดบ้านเปิดเมืองจริงๆเลยนะครับว่าและเป็นการผลักดันว่าภาพของปัตตานีเนี่ยมันมีรูปแบบของวัฒนธรรมที่ชัดเจนที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับอันนี้สามารถ นำผลไปสู่จุดนั้นได้เลยครับ
ค่ะ ท่านนายกคะ สุดท้ายค่ะ อยากให้ท่านนายกได้เชิญชวน แล้วก็เน้นย้ำวันเวลาสถานที่จัดงานอีกครั้งค่ะ เชิญค่ะ
ครับเน้นย้ำนะครับวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่เนี่ยก็วันพรุ่งนี้นะฮะวันพรุ่งนี้เวลาสิบเจ็ดนะฮะขอมาเจอกันที่ลานศิลปวัฒนธรรมหรือถนนสายบุรีนะครับ
อืม
เรามาดูกิจกรรมหลากหลายมากมายการประกวด Miss China Boy China Girl นะครับตรงนี้แจกส้มคู่หลายๆอย่างที่ยังไม่ได้พูดถึงก็อีกหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
อยากจะบอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้เทศบาลเมืองปัตตานีได้ร่วมกับชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับ ทุกองค์กรนะครับที่มีอยู่ก็เก้าแปดสมาคมหนึ่งชมรมกับหนึ่งกลุ่มสบายใจนะครับ
ค่ะ
ทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยทั้งหลายทั้งปวงก็มีการประชุมหารือ ในงานนี้นะครับถ้ามานะครับ ผมอยากให้เห็นเสื้อสีแดงเป็นภาพสีแดงทั้งเมืองนะครับขอเชิญเชิญผมมั่นใจครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยเสื้อสีแดงของปัตตานีนี่จะเต็มเมืองครับ
ค่ะ ค่
ค่ะ
ผมเชิญชวนให้ใส่เสื้อสีแดงกันทุกคนครับ
ะ
ค่
ครับ
เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะ
ะ
ด้วยประการทั้งปวงต้องไปร่วม
ครับ
อืม
กิจกรรมวันแห่งความรักของครอบครัวที่จังหวัดปัตตานีแล้ววันนี้ขอบพระคุณท่านนายกมากค่ะ
ค่ะ
ที่มาบอกกิจกรรมดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดปัตตานีหรือว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ